โห ปาติโทปาติโท พี่น้องเอ้ยเบื้องนะครับนี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ค่ำนะครับแต่คนก็หลั่งไหลกันมาแล้วครับโอ้โห วันนี้เยอะจริงๆวันนี้เยอะจริงๆครับ สี่แยกราชประสงค์แตกเรียบร้อยแต่ตอนนี้ยังไม่ค่ำนะครับทุกคนนะครับ นี้แค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มหอดพูนครับ บนอาวอล์กนี่ก็หลายครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ บนอาวอล์กก็เต็มเต็มครับ โอ้โห มีทั้งนุ่มตีมีทั้งสาวมวยครับว้าววันนี้เยอะจริงๆเรียบร้อยสี่แยกราชประสงค์นี้แค่เริ่มต้นนี้ยังไม่ค่ำนะครับ คนก็หลั่งไหลมาแบบเต็มคาราเบล แบบมืดฟ้าโมดินครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับนี่ครับเป็นวัยรุ่นเนาะนี่ครับ โอ้โหวันนี้ สุดยอดจริงๆ
冇ไป仔啦，
แถวยาวมากครับพี่น้องนี่ครับป้าดคนมาต่อแถวซื้อตั๋ว บี ที เอส ครับด้านนี้ก็เป็น อาวอล์กเนาะป้าดคนหลั่งไหลมาเที่ยว เขาดาวของเซ็นทรัลเวิลด์นะครับโอ้โห วันนี้ เดินเต็มนะครับบนอาวอล์กครับ วันนี้เยอะจริงๆวันนี้ นี้ยังไม่ค่ำนะครับทุกคน ป้าดด้านหน้าเต็มเต็มตอนนี้ยังไม่ค่ำนะครับ คนก็เริ่มหลั่งไหลมาแล้วครับมาจับจองพื้นที่ครับ โอ้โห ตรงหน้านี้เต็มเต็มครับ ป้าดด้านหน้า ตอนนี้คับข้างครับบนสกายวอล์กนี่ครับทุกคนนี่ครับ โอ้โหวันนี้ เยอะจริงๆ เดี๋ยวคลิปนี้กาจะขอพาทุกคนมาเที่ยวมาส้มเด้อครับ มาอัปเดตเนาะ วันเขาดาว Thailand สองพันยี่สิบห้า โอ้โห เยอะจริงๆไม่อยากนึกภาพเลยคืนนี้จะเป็นอย่างไรนะครับคืนนี้คนก็จะมาเป็นแสนครับ ด้านพูนก็เป็นสี่แยกราชประสงค์ครับทุกคนนี่ครับ โอ้โห หลั่งไหลกันเข้าไปเข้าไปที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาติเนาะ ก็ไปชมคอนเสิร์ต ไปเคาน์ดาวน์คืนนี้ ออกมาเริ่มครับทุกคนนะครับ โอ้โหวันนี้เยอะจริงๆวันนี้นี่ครับ นี่ครับด้านหน้านี่เต็มเต็ม บ่าวนัดจะเข้าไปได้หรือเปล่าเนาะแถวสี่แยกราชประสงค์ถ้าไปไม่ได้ก็ต้องขอลาด้วยพี่น้องนี่ครับ เพราะว่าต้องรีบไปเนาะรีบไปแถวท่าเตียนแถวซอยประตูนกยูง แล้วก็จะไปที่ไชน่าทาวน์นะครับ โอ้โห พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับนี่ครับป๊าด ตอนนี้ ด้านหน้านี้ก็กำลังหลั่งไหลไปครับแต่ด้านตรงหน้านั้นเต็มเรียบร้อย เต็มเรียบร้อย โอ้โห พี่น้องเอ้ยครับด้านสี่แยกราชประสงค์นี่ครับ โอ้โห นี้ยังไม่ค่ำนะครับนี้ยังไม่ค่ำนะครับแต่คนก็มากันแล้วครับตรงสี่แยกนี่ครับพี่น้องนี่ครับป๊าด โอ้โห นี่ ตอนนี้เต็มเต็มด้านขวามือครับพี่น้องนี่ครับ บ่าวฝรั่งผมมาครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นทางเข้านะครับ โอ้โห วันนี้เต็มเต็มวันนี้เต็มเต็ม นี้ยังไม่ค่ำนะครับ นี้ยังไม่ค่ำคนก็หลั่งไหลมากันแล้วพี่น้องครับป้านี่ครับ นี่ครับโอ้โห ปาติโทปาติโท พี่น้องเอ้ยเบื้องนะครับนี่ครับ ตอนนี้ยังไม่ค่ำนะครับแต่คนก็หลั่งไหลกันมาแล้วครับโอ้โห วันนี้เยอะจริงๆวันนี้เยอะจริงๆครับ สี่แยกราชประสงค์แตกเรียบร้อยแต่ตอนนี้ยังไม่ค่ำนะครับทุกคนนะครับ นี้แค่เพิ่งเริ่มต้นนะครับ โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มหอดพูนครับ บนอาวอล์กนี่ก็หลายครับพี่น้องนี่ครับนี่ครับ บนอาวอล์กก็เต็มเต็มครับ โอ้โห มีทั้งนุ่มตีมีทั้งสาวมวยครับว้าววันนี้เยอะจริงๆเรียบร้อยสี่แยกราชประสงค์นี้แค่เริ่มต้นนี้ยังไม่ค่ำนะครับ คนก็หลั่งไหลมาแบบเต็มคาราเบล แบบมืดฟ้ามัวดินครับพี่น้องนี่ครับโอ้โหนี่ครับ ก็มีทั้งคนไทยทั้งชาวต่างชาตินะครับนี่ครับ เป็นวัยรุ่นเนาะนี่ครับ โอ้โหวันนี้ สุดยอดจริงๆ Happy New Year Happy New Year โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆ นี่พี่น้องเบิร์นะครับ ด้านเทิงนี่ก็เต็มครับป๊าดนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นศาลท้าวมหาพรหมคนก็หลายครับนี่ครับ ด้านนี้เป็นมาขอพรเนาะด้านนี้มากราบไหว้ขอพรจากท่านท้าวมหาพรหมแต่ด้านซ้ายนี้เป็นมาส้มคอนเสิร์ตครับโอ้โห วันนี้เต็มเต็ม ป๊าดบนอาวอกนี่เยอะจริงๆ ตอนนี้เดินแทบไม่ได้ อือหือ ป๊าดตีโท โอ้โหพี่น้องเอ้ยนี่ครับเบิ้ลนะครับ sorry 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 โอ้โห ตรงหน้าของบอร์ดนัดนี้เต็มเต็ม ลั่งไหลมาเขาดาว เขาดาวไทยแลนด์ สองพันยี่สิบห้า ครับโอ้โห สุดยอดสุดยอด ป๊าดด้านหน้าห้างคนก็หลายโอเคมาแล้วเราก็เดินชมกันดีกว่า โอ้โห สุดยอดสุดยอด เพิ่นก็มาทารอเวลาเนาะนี่ครับตอนนี้ประตูยังไม่เปิดนะครับ ด้านนี้ก็เป็นชาวต่างชาติมาไลฟ์สดครับ <laughs> มาถ่ายคลิป สุดยิ่งใหญ่เขาดาวไทยแลนด์ด้านนี้ก็เป็นสาวฝรั่งนะครับ โอ้โหวันนี้ นี้แค่จุดเดียวนะครับยังไม่รวมสยามพารากอนวันแบงคอก ไม่รวมแถวไอคอนสยามครับพี่น้องครับ โอ้โห บนอาวอกนี้เต็มเต็ม เราไปชมด้านหน้าห้างดีกว่าแถวต้นคริสต์มาสนะครับคลิปนี้ก็ไม่ยาวนะครับทุกคนเพราะว่าบอกนั้นรีบไปครับ รีบไปแถวซอยประตูนกยูงไปเบื้องสามหมวยเนาะ <laughs> แล้วก็จะไปที่ท่าเตียนครับ วันนี้จะไปให้ได้เกือบทุกที่เท่าที่จะไปได้เด้อพี่น้องเพราะว่าหลายมองเนาะนี่ครับหลายมองครับ แต่คืนนี้เครียดมากครับ อีกใจก็อยากไปสวดมนต์ข้ามปี <laughs> อีกใจก็อยากไปชมพลุ อีกใจก็อยากมาชมคอนเสิร์ตโอ้ยเนาะ ปีนี้เครียดจริงๆเพราะว่าเมืองไทยจัดเต็มครับ ตั้งแต่เชียงรายฮอดปักใต้ฮอดเปตงมับครับ ตามหมู่บ้านต่างๆก็มีการเค้าดาวครับ ตามวัดตามว่าก็มีการสวดมนต์ข้ามปีครับ ด้านนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสนะครับทุกคน ด้านขวามือก็เป็นแอปเปิลครับนี่ครับ ด้านนี้คนก็หลาย โอ้โห ด้านนี้ก็เต็มเต็มคนก็หลั่งไหลมาถ่ายรูปกับต้นคริสต์มาสของห้างเซ็นทรัลเวิลด์ โอ้โหตอนนี้ก็เข้าไปไม่ได้ครับ <laughs> คนหลายคนหลาย เราก็ขอถอยถอยถอยนี่เป็นบ้าฝรั่งเป็นซาฝรั่ง หลั่งไหลมาเขาดาว สงสารนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนาะ คิดว่าจะคงเข้าไปไม่ได้นะครับเพราะว่าคนหลายครับดันเตอร์นะครับ ถ้าจะเข้าไปก็ต้องลงไปยืนรอนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบหกนาฬิกาเกือบสามสิบนาทีนะครับ ประตูคิดว่าจะเปิดสักประมาณหกโมงเนาะ ยืนรอเกือบสองชั่วโมงนะครับ โอ้โห วันนี้สุดยอดจริงๆบางคนก็จะไปที่ห้างสยามพารากอน วัดตีโท พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับนี่ครับ มื้อนี้คนมาแบบมืดฟ้ามัวดินครับโอ้โห วันนี้ สี่แยกราชประสงค์แตกเรียบร้อยนี้แค่เริ่มต้นนะครับนี่เป็นบ่าวฝรั่งเพื่อนก็มาถ่ายคลิปครับ มาเที่ยวไทยก็มาถ่ายคลิปครับนี่ครับ สุดยิ่งใหญ่เนาะ เขาดาวไทยแลนด์ครับพี่น้องนะครับ ป๊าดนี่ครับ โอ้โห เยอะจริงๆเยอะจริงๆวันนี้ พี่น้องเอ้ยเบิ่งนะครับนี่ครับ วันนี้เต็มเต็มวันนี้เต็มเต็มนี่ครับพี่น้องนี่ครับ มืดฟ้าโมดินด้านเทิงกันหลายด้านเตอร์กันหลายนี่ครับ ยางเต็มครับ โอ้โห วันนี้เต็มเต็ม วันนี้สี่แยกราชประสงค์แตกเรียบร้อยนี้แค่เริ่มต้นนะครับ นี้แค่เริ่มต้นยังไม่มืดค่ำเลยคนก็หลั่งไหลมาครับพี่น้องนี่ครับป้านี่ครับ บางคนก็มาจากทางห้างสยามพารากอนครับ โอ้โห มายืนรอนะครับทุกคนครับนี่ครับ สุดยอดสุดยอดเมืองไทยครับนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นชาติต่างชาติครับมาถ่ายคลิปครับมาถ่ายรูปครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โหวันนี้บ่าวนัทคงต้องขอลาเด้อมองนี่ครับ ตอนนี้เดินไม่ได้ตอนนี้ โอ้โห สุดยอดสุดยอด รับรองว่าคืนนี้เต็มคาราเบลคืนนี้ม่วนอย่างแน่นอนเนาะ โอ้โห ด้านนี้ก็มาไลฟ์สดครับ ว้าวันนี้เต็มเต็ม ด้านพูนก็เป็นคุณพี่ตำรวจครับ วันนี้จัดเต็มครับทั้งทหารทั้งตำรวจครับวันนี้ ฝ่ายความมั่นคงของไทยจัดเต็มครับ โอ้โห ทั้งในและนอกเครื่องแบบครับ คิดว่าอยู่แถวด้านบนนี้ต้องมีนอกเครื่องแบบนะครับ เพิ่นก็ขึ้นมารักษาความปลอดภัยเนาะก็มาปะปนกับนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โหวันนี้เต็มเต็ม ด้านนี้มาขอพร <laughs> ด้านขวามาขอพร ด้านซ้ายมาชมคอนเสิร์ต โอ้โหสุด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  ป๊าดวันนี้ คนมาแบบมืดฟ้ามัวดิน สี่แยกราชประสงค์แตกเรียบร้อยโอ้โห โอเคนะพี่น้องคลิปนี้กะต้องขอครับเจอเด้อที่เขามาครับส้มครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับกับเพียงแค่พาพี่น้องมาย่างชมภาพบรรยากาศนะครับ สุดยอดจริงๆสี่แยกราชประสงค์คืนนี้รับรองว่าคนต้องมาเป็นแสนครับ คืนนี้มาเป็นแสนอย่างแน่นอน ด้านหน้าก็จะล้นหลามครับก็จะเต็มคาราเบลนะครับ โอ้โห โอเคนะครับโอเคนะครับ ต่อไปจะขอตัวนะครับจะไปที่ซอยประตูนกยูงนะครับ
ห้าร้อยถ้าเราจ่ายร้อย
จะพาไปชมสาวหมวยอยู่ที่ซอยประตูนกยูงแล้วก็จะไปที่ ท่าเตียนเนาะ ท่าเตียนก็มีงานเขาดาวครับ จะไปถ่ายทำให้ได้เกือบทุกที่เท่าที่จะไปได้นะครับทุกคน โอเคโอเค ขอตัวไปที่ บี ที เอส ก่อนนะครับ ถ้า เอฟ ซี เข้ามารับชมคลิปนี้ก็ขอเชิญเด้อขอเชิญให้ออกจากบ้านครับขอเชิญมารวมเขาดาวอยู่ที่ห้างเซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนวันแบงคอกไอคอนสยามครับ โอเคนะครับทุกคน เจอกันคลิปหน้าเด้อสำบายดีเด้อ สวัสดีนะครับบ๊ายบายโอ้โหด้านนี้ก็หลั่งไหลกันมา Welcome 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 to Thailand บ๊ายบาย